ใครสักคน ไม่เป็นไร วิเคราะห์กันไปเลยแล้วกัน ไม่ใช่หรอกผมจะกะจะวิเคราะห์รวดเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดทำคลิป ลงช่อง เพราะว่าผมคงไม่มีเวลาแต่วิเคราะห์แยกอะ เมื่อวานนี้ก็ตัดยาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ก็ตัดยากครับ เพราะว่า พูดซะยืดเลย อันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะ มารีบวิเคราะห์ตรงนี้แล้วก็รวบเสร็จเดี๋ยวก็ไปไอ้นี่แหละ จะทำแบบนี้เอา จะได้ตัดง่ายนิดนึง เดี๋ยวสรุปตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวคำถามยิบย่อยก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน คำถามยิบย่อยก็ไม่ต้องตัดลง เดี๋ยวเลยว่าจะมาวิเคราะห์ ตัวใหม่ วิเคราะห์เลยแล้วกันนะ ไม่รอแล้ว นะ ไม่รอแล้ว ก็คือ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ตัวละคร Misaki Knight of the Holy Children นะฮะ ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปดู เสียงเกมก็เบา กู โอเค นะ แต่จริงๆผมก็แปล skill เนี้ยคร่าวๆไว้แล้ว ก็ไม่ใช่อะไรอย่างที่ผมคาดคิดไว้สักเท่าไหร่ แต่ก็ โอเค ก็น่าจะเป็นสายแท้งที่แบบใช้ดีอยู่ พอสมควร นะครับ แต่ก็น่าจะ ลง PVP ไม่ค่อย work เหมือนกัน ใช่ น่าจะไว้ลงดันลงกิจกรรม อะไรแบบนี้ ไปดูกันดีกว่า skill แรกนะครับ ก็โจมตีปกติเป็นแบบเป้าหมายเดี่ยว สวัสดีครับ เป็นแบบเป้าหมายเดี่ยวเข้าไปกระแทก นะครับ แต่ประเด็นคือคำอธิบาย เดี๋ยวไปคุยกันเรื่องคำอธิบายอีกทีหนึ่งครับคำอธิบายบอกว่าการโจมตีถ้าเกิดศัตรูล้ม แหมมันคืออะไรอีกอะศัตรูล้ม อันนี้ขว้างโล่ skill เธอค่อนข้างไว นิดหนึ่ง แต่ก็เดี๋ยวจะมาดูตรงเพิ่มเติมตรงนี้ โอเค มากันที่อันแรกนะครับ ผมไปแปลภาษาจีนมาก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ เพิ่งจะมาแปลภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันทีละเล็กทีละน้อย โอเคมาที่โจมตีปกตินะครับ เป้าหมายจะได้รับความเสียหาย เท่ากับค่า defense ความสามารถติดตัวไอ้นี่มาแปลกมากเลยเซตเนี่ยคือความสามารถติดตัวเนี่ยแม่งสาม skill เลย แปลกมากมาแปลกเลยคราวนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ มาที่แรกครับ เมื่อ อ๋อโอเค เป็นอย่างนี้นี่เองล้มที่ว่านี่คือ ก็คือน็อกหรือว่าสังหารศัตรูได้นั่นแหละ จะได้รับ เหมือน เป็น buff แข็งแกร่ง คิดว่าน่าจะเป็น stack ความแข็งแกร่งนะครับ หนึ่ง เพิ่มขึ้นหนึ่งถ้าเกิดจัดการศัตรูได้ แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าไม่เหมาะกับ PVP แน่ๆเพราะว่าน่าจะเป็นสายสะสม ต่อมาเป็น Special Skill Special Skill เนี่ยเป็นท่าขว้างโล่เมื่อกี้ที่เห็นไปนะครับ Special Skill เป้าหมายจะได้รับความเสียหายตามค่า Defense และมอบ Status ก็คือ buff โล่ 25% สาย PVP ส่วนใหญ่วัดกันที่ turn แรกใช่ตัวนี้มันไม่ค่อยมีแปะสถานะอะไรพิเศษด้วย ทั้ง2ตัวเลยผมว่าก็คงไม่ work เท่าไหร่หรอก อันนี้คือ ถ้าเกิดโจมตีถ้าขว้างโล่มันจะขว้างไป แล้วจะได้ buff ได้ buff โล่ ก็คือไอ้ buff ที่เพิ่ม defense 25% อ่ะ ให้กับ ตัวเองเป็นเวลา2 turn หาก ค่าความแข็งแกร่งก็คือไอ้ stack ความแข็งแกร่งเนี่ย เลเวลมากกว่าหรือเท่ากับ3ให้มอบ buff ไอ้ buff ไอ้ status เนี่ย ให้กับผู้ร่ายเอ๊ะหมายความว่าไงวะกูเริ่มไม่เข้าใจแล้ว มากกว่า3ให้มอบผู้ร่าย และหากค่าความแข็งแกร่ง เลเวลเท่ากับ5ให้มอบ ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา2 turn ไอ้นี่ไม่เข้าใจเท่าไหร่วะ หมายความว่าไงวะ ก็คือ มอบ2 turn อ้าว คือยังไงวะ ต้องมีค่าความแข็งแกร่งเหรอ ตัวเองล้วนๆ หนาฮิวตัวเอง ใช่ใช่ใช่ เน้นที่ตัวเองมากๆ แต่ถ้าเกิดมีค่าความแข็งแกร่ง ถึงขั้น 5 จะมอบ buff shield ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเป็นเวลา 2 turn skill ติดตัวเมื่อเริ่มการต่อสู้ ได้เพิ่มค่าความแข็งแกร่ง ขึ้น ของเลเวลผู้ไล่ 1 persona นี้สามารถมี ค่าความแข็งแกร่งโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้ค่าความแข็งแกร่ง1เลเวล ตัวละครนี้ สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้สูงสุดคือ 5 ก็คือต้องเก็บ stack ถึง 5 ถ้าโยโล่เนี่ยถึงจะ buff ให้เพื่อนได้ ไม่ค่อย get เท่าไหร่แต่ก็น่าจะประมาณนี้ ulti skill ใช่ ถ้าเพื่อนมีโล่แล้วได้ฟื้นฟู ด้วยถึงจะน่าสน นั่นสิ อันนี้ดูตัวเองมากเลย ยัง อ่านแล้วยังไงก็แพ้เทพแมวอ่ะ ดูทรงแล้ว เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ชุดสวยน่าเปิดโอ้ใช่ยังไงผมก็เปิดอยู่แล้วผมไม่เกี่ยงอยู่แล้ว <laughs> ผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วครับยังไงก็เปิดครับไม่สน <laughs> ไม่สนอยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็เปิดครับเห็นแล้วเงียนก็เปิดหมดแล้วครับ ผมอะ เป้าหมายจะได้รับความเสียหาย สร้างสถานะยั่วยุก็คือทอนนั่นแหละต่อศัตรูทั้งหมด เป็นเวลา2 turn เพิ่ม buff skill นี้ ทุกๆ1ระดับของความแข็งแกร่ง เพิ่ม buff เหรอ ดีๆลองเศษไว้ อันนี้ดิ คือจะเพิ่มความแรงหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เหมือนจะเป็นเพิ่มความแรงตามระดับความแข็งแกร่งนะ โอเค passive เมื่อระดับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ฟื้นฟู HP ให้กับตัวเอง 50% คืออะไรเนี่ย 50% น่ะ คือ 50% ของหลอดเลือดเหรอ ใช่ไหม หรือยังไง เพราะถ้าเกิด 50% ของหลอดเลือดนี่คือเวอร์มากเลยนะ มีโอกาสฮิว ประมาณ 4 รอบ ฮิวครึ่งหลอด 4 รอบ เวอร์มากเลยนะ พูดจริงๆ เนี่ยมัน 50% นะ 50% ของอะไร มันไม่ได้บอกอะ ภาษาจีนก็ไม่บอก ดองไว้รอดูเชิงก่อน ถ้ามาแล้วใช้ได้ดีแบบ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ก็คงจะเป็นแบบนั้น แต่ว่ายังไงผมก็ต้องเก็บไว้ก่อน ลองแปลเป็นภาษาอื่นไหม ลองแปลเป็นภาษาอื่น เกาหลี ไม่รู้ work ไหม หรือเป็นตัวฮิวแรงมากๆตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองแปลภาษาอื่นก่อน ต้องแปลหลายๆภาษา ไม่ค่อยแน่ใจ แปลไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนี่ยมันบอกของคุณ เดี๋ยวนะ สร้างความเสียหายเท่ากับการป้องกันของคุณให้กับศัตรูที่กำหนดก็คือโจมตีเป้าหมายเดี่ยว ไม่ใช่โจมตีหมู่ อุ้ย ทำไมมันชอบไปสะกิดสายหูฟังวะ ไม่อยากใช้ไร้สายขี้เกียจชาร์จ และยั่วยุศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา2 เทิร์น ไอ้ค่าประสิทธิภาพนี่คือค่าความแรงของ skill นี้เพิ่มขึ้นตามระดับของความแข็งแกร่ง โอเค skill ติดตัวเพิ่มความแข็งแกร่งตามระดับนะ เพิ่มเมื่อความแข็งแกร่งของระดับของความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ฟื้นฟู HP 50% ของคุณ ไอตอนนี้สะสมได้ 8 โอ้ ถือว่าดีมากแล้วครับ งั้นแสดงว่าฮิวครึ่งหลอด ถ้าใช้ ulti heal ครึ่งหลอด และอย่างที่บอกไม่ดีใน PVP แน่ เพราะถ้าเกิดมันเริ่มสตาร์ทมาใช้ skill ulti เลยอะ แล้วความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นตามการน็อกของน็อกศัตรูด้วย ยิ่งน็อกศัตรูมากเท่าไหร่ ยิ่งจัดการศัตรูมากเท่าไหร่ แล้วต้องจัดการเองไหมด้วยอีก เนี่ยประเด็น มาลุ้นพออีเวนต์มาแจก ประมาณ 30 โล เกิน100ได้แน่ๆตัวหนึ่ง ใช่ เนี่ยประเด็นคือไปที่ทักษะแรก นะครับ ก็คือ passive แรก มันต้องน็อกเองหรือเปล่า ประเด็นอะ ลองญี่ปุ่นดิ โอ้แปลทุกภาษาเลย อันนี้ญี่ปุ่น น่าจะแปลเหมือนพวกจีนแหละ เดฟมันชอบแปลอะไรคลุมเครือตลอดเลย สร้างความเสียหายตามค่าพลังป้องกัน จะเอา2ตัว ใช่ อยากได้2ตัวอยู่แล้วครับผมเมื่อคุณ ทำให้ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ให้เพิ่ม ค่าสแต็กความแข็งแกร่ง เลเวลของคุณ1หน่วย โอเค ต้องเป็นคนน็อกศัตรูเองด้วย โอ้ยากแล้วอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจขอให้ได้ครับ ผม ก็อยากได้เหมือนกัน <laughs> ใครก็อยากได้ โอ้เล่นยากแล้วว่ะตัวเนี้ย ตัวนี้เล่นยากแล้วเฮ้ยถ้าไม่รักจริงนี่คือคงลำบากละ ต้องน็อกเองด้วยนะจากที่อ่านแล้วอ่ะ ต้องน็อกศัตรูเอง เชี่ยเอ้ยแล้วถ้าโอ้โหรอลุ้น ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนออกมาจริงอ่ะมันจะเป็นแบบที่ไอ้นี่ไหมไอ้เนี่ยเป็นแค่คร่าวๆเฉยๆรอดูตอนเปิดตัว ในเทสอาจจะเก่ง ใช่ใช่ใช่รอดูครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆแล้วก็เขาก็ไม่ปล่อยข้อมูลเต็ม อีกอย่างหนึ่งเขาเตือนไปแล้วนะว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ก่อนแบบวางจำหน่ายจริงอ่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนเล็กน้อย อันนี้แปลจากจีนตรงๆเลย ใช่ เมื่อศัตรูไอเนี่ยของจีนเมื่อศัตรู ถูก ถูกกระแทกล้มลง เพิ่มพลังของคุณ1ระดับ เนี่ย รูปเสือใกล้สีดาวแล้วโห ดีจัง ดีแล้วครับดีแล้วครับ ศัตรู เนี่ยมันแปลคนละอันกันเลยอ่ะอย่างภาษาอังกฤษ ปั้นเรื่อยๆน้องเสือเก่งทุกดาว ถูกต้องครับดาวยิ่งเยอะยิ่งโหดเอางี้ดีกว่า ดาวยิ่งเยอะยิ่งโหดไม่มีดาวก็โหด ไม่มีดาวก็โหดครับน้องเสือ เป้าหมายจะ เนี่ยเมื่อเอาชนะศัตรูได้เนี่ย แต่ละภาษามันแปลไม่เหมือนกันเลย เมื่อเอาชนะศัตรูได้เพิ่ม เนี่ย คือยังไงกันแน่คือสรุปแล้ว เราต้องเป็นคนจัดการหรือแค่ศัตรูน็อกเราก็ได้ค่าความแข็งแกร่ง แต่ถ้าเกิดมันยึดหลักเกม RPG แบบ RPG ที่แท้ทรูอ่ะ บางทีอ่ะแค่เราอยู่ในทีมอ่ะเลเวลก็ขึ้นถูกไหมถูกไหม ถ้ายึดตามหลักกับ RPG จริงๆเลยอ่ะ แบบตัวละครที่อยู่ในปาร์ตี้อ่ะก็ได้ EXP ด้วยไอ้นี่ก็อาจจะเป็นเหมือนกันก็แสดงว่าถ้าเกิด ศัตรูถูกน็อกก็จะเพิ่ม มีความเป็นไปได้ เวรกรรม กูมาแปลอันนี้ต่อดีกว่าวะ ไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีวะ จะเอาเสือตี จะเอาเสือ โหดกันอีกแล้วโหดกันอีกแล้ว แรงแค่ไหนก็ เอ๊ะแรงแค่ไหนจะไปชนะเขา นั่นสิมันแรงแค่ไหนวะ มีแค่ ใช่ มีแค่พัดให้ แค่นั้นแหละ โหดจับใจแล้วครับรูปเสือ อันนี้เดี๋ยวผมขอแก้ อะไรนิดหน่อย เอ๊ะอ่านภาษาจีนนี่หว่าว่าไปอ่านนั้น อ่านภาษาอังกฤษบางทีก็ไม่เข้าใจว่ะ โอ้โห140เยอะอยู่นะ อ่านภาษาจีนนี่ว่ะ เนี่ยสร้างความเสียหายแก่ ศัตรูที่กำหนด รวมกัน ทำให้ตัวเองได้รับ ชิลบัฟชิลเป็นเวลา2 turn ทำให้ตัวเอง <laughs> ก็เองไง ได้ buff shield ไปเวลา2 turn เมื่อระดับความแข็งแกร่ง สูงกว่า 3 จะได้รับ buff shield จะได้รับการป้องกันที่แข็งแกร่ง ซึ่งจะยังคงอยู่เป็นเวลา2 turn คืออะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ซึ่งจะคงอยู่เดี๋ยวโอเคเหมือน เป็นกำลังใจให้ครับ <laughs> เหมือนจะพอเข้าใจละเหมือนจะพอเข้าใจนิดนึง คือ ถ้าเกิดใช้โดยที่ไม่มี stack ความแข็งแกร่ง buff shield เนี่ยจะอยู่ได้2 turn แต่ถ้าเกิดมีระดับความแข็งแกร่งอยู่ที่3ขึ้นไป3ขึ้นไป จะได้เพิ่ม อีก2 turn เป็น4หรือเปล่า เมื่อความแข็งแกร่ง ถึงระดับ5จะมอบ buff shield ให้กับพันธมิตรทั้งหมด เป็นเวลา2 turn อันเนี้ยใช่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์เอาอีกทีหนึ่ง ในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้จะได้ buff ระดับความแข็งแกร่งเพิ่มมา1ระดับฟรีๆ โอเคนี่พอเข้าใจ ulti skill วนมาที่ ulti อีกรอบหนึ่ง สร้างความเสียหายมอบทอนเป็นเวลา2 turn อะไรครับพี่ครับอินาเซ ที่เพิ่มค่า critical แล้ว ถ้าตัวละครอินาเซ ตาย ยังจะมี ผลอยู่ ไหมครับ skill ติดตัว อินาเซตัวใหม่ใช่ไหมที่เพิ่มความแรงเคี้ย ผมไม่ได้อธิบายในรีวิวเหรอ ผมอธิบายในรีวิวเปล่าวะ เอาแล้ว แต่เหมือนผมอธิบายไปแล้วนะว่าถ้าเกิดนางหมดสติหรือว่าตุยอ่ะ ก็แบบไม่อยู่ในสนามแล้วอ่ะ ก็จะไม่มีผล เฮ้อะไร ผมพูดอะไรผิดเหรอ ก็ซาเตอร์ ไอ้ buff shield buff โล่ไงที่เพิ่ม25ผมพูดผิดเหรอ ขอโทษด้วย ถ้างั้นอ่ะ ตอนนี้โอ้ ขาดอีก55โล โอ้โห จะเอา150เลย ผมพูดผิดเหรอ อ๋อ sorry sorry ถ้าเกิดพูดผิดขอโทษด้วยครับ อาจจะเบลอๆนิดนึงขอโทษขอโทษ ผมไม่ได้บอกเหรอ อ๋อ ผมหมายถึง buff มัน ก็ ไม่ได้แรง อ๋อ แต่ผมว่าอาจ จะถืออาวุธประจำตัว หรือ เพิ่มดาว อาจจะทำให้กลายเป็น protect ก็ได้นะ มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ ประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ใจอยู่ดีแหละ ลำบากจังเลย จริงๆแล้วเนี่ย เป็นตัวที่แบบเหมือนเข้าพวกไม่ค่อยได้เลยว่ะ เหมือนแท้งที่เข้าพวกไม่ค่อยได้เลยอะ ขอถืออาวุธได้ผลฟื้นฟูดีกว่า <laughs> ใช่ไหมได้แบบได้ฟื้นฟู 100% ไปเลย อ๋อ140ตกเลข แบบวิเคราะห์ เมื่อกี้ก็จบไปกับการวิเคราะห์คร่าวๆแล้วนะครับ ของตัว Misaki Knight of the Holy Shield นะครับ ใช่ เป็นวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด อัปโหลดลงอีกทีหนึ่ง แล้วกันนะ เป็นแบบวิเคราะห์สั้นๆนะครับ ที่สั้นมากๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันนะครับ แล้วก็สามารถสนับสนุนผมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Donate Super Chat Super Thanks พร้อมเพย์ PayPal ได้หมดเลย โอเคครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วก็ ยังจะมีระบบ member หรือว่าสมาชิกนะครับ ขั้นต่ำเดือนละ 20 บาท หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ หรือจะไปอุดหนุนคลิปในช่องก็ได้นะครับ ใช่ ตอนนี้ยอดวิวต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก นะ รู้สึกเศร้าหน่อยๆอยู่เหมือนกันนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ใช่ ยอดวิว เท่าไหร่เนี่ย โอ้แทบไม่ค่อยกระเตื้องเลย แทบไม่ค่อยกระเตื้องเลย ไม่เป็นไร ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม มากจริงๆนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกัน พรุ่งนี้ ไปแล้ว see you again next time ครับ ไปแล้ว